สมมุติว่าวันนี้ผมได้ไปที่ร้านขายผลไม้นะครับ แล้วก็เห็นป้ายอันหนึ่งนะครับ บอกว่า ฝรั่งนะครับลดราคา 30% นะครับ 30% off on guavas นะครับ guava คือฝรั่งนะครับ แล้วก็บอกว่า only today ก็คือว่าเฉพาะวันนี้เท่านั้น ผมก็เลยจะ buy นะครับ จะซื้อฝรั่งนะครับ 6 ลูกนะครับ แล้วเขาก็คิดเงินผมนะครับ 12.60 นะครับ ดอลลาร์นะครับ 12 ดอลลาร์แล้วก็ 60 เซนต์ ผมก็กลับไปที่บ้านนะครับ แล้วภรรยาก็บอกว่าให้ไปซื้อฝรั่งเพิ่มมาอีก 2 ลูก ผมก็บอกว่าได้เลย ก็วันรุ่งขึ้นนะครับผมก็ไปซื้อฝรั่งเพิ่มอีก 2 ลูกนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้นะครับฝรั่งก็ไม่ลดราคาแล้วนะครับ เพราะว่าลดแค่เมื่อวานเฉยๆนะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่าฝรั่ง 2 ลูกเนี่ยนะครับ ราคาเต็มนะครับ at full price เนี่ยนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ราคา 12.60 เหรียญนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ลดแล้วนะครับ เป็น sales price นะครับ ส่วนราคาอันใหม่นะครับ อยากจะรู้ว่าถ้าซื้อฝรั่ง 2 ลูกนะครับ ที่ราคาเต็มนะฮะ at full price นะครับ จะเป็นเท่าไหร่ ก็สมมุตินะครับว่า x นะครับ เป็นราคาของฝรั่ง 6 ลูกนะครับ ที่ราคาเต็มนะครับ x คือเป็น cost ของฝรั่ง 6 ลูกนะฮะ 6 guavas นะครับ at full price นะครับ เป็นราคาเต็ม ซึ่งนะครับ ถ้า x นะครับ ลดไป 30% นะครับ ก็คือ x ลบกับจุด3นะครับ เขียนใหม่นะครับ ราคาของราคาเต็มนะครับ ลบด้วยราคาที่ลดแล้วนะครับ ก็คือลบด้วย 0.30 x นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ 12.60 ครับ ต่อไปเราก็แก้สมการนะครับ ข้างหน้า x ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเหมือนกับมีสัมประสิทธิ์เป็น 1 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น1ลบจุด3นะครับ ก็ได้เป็นจุด7นะครับ ก็เป็น 0.7x นะครับ เท่ากับ 12.60 นะครับ อันนี้อาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับว่า 70% นะครับของราคาเต็มนะครับก็เท่ากับ 12.60 นะครับ ต่อไปก็แก้สมการนะครับหา x นะครับโดยการหารทั้งสองฝั่งนะครับด้วย 0.7 นะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องคิดเลขคิดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะลองฝึกหารดูนะครับ ก็เอา 0.7 นะครับ แล้วก็ หาร 12.60 นะครับ ก็คูณทั้งสองเลขนะครับด้วย 10 นะครับ ก็เหมือนกับเลื่อน จุดทศนิยมนะครับไปทางด้านขวา 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็คูณ 10 ก็เหมือนกับเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ยไปทางด้านขวา 1 ครั้งเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเลข 7 ธรรมดานะครับ 7 หารด้วยนะครับ 7 เอาไปหารนะครับก็ 7 1 7 นะครับ 5 นะครับ 6 ลงมานะครับ 7 8 นะครับ 8 7 56 นะครับ แล้วก็ไม่มีเศษเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ x ก็เท่ากับ 18 นะครับ ฝรั่ง 6 ลูกนะครับ ราคา 18 ดอลลาร์นะครับ ราคาเต็มของฝรั่ง 6 ลูกนะครับ ก็คือ 18 ดอลลาร์ คำถามก็คือว่าฝรั่ง 2 ลูกนะครับ จะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เขียนอีกรอบนึงนะครับว่า x นะครับ 18 ดอลลาร์นะครับ ก็คือเป็น ราคาเต็มของ 6 ลูกนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าฝรั่ง 1 ลูกนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็หาร นะฮะ18 หารด้วย 6 นะครับ มันได้ 3 นะครับ ก็จะรู้ราคาละฝรั่ง 1 ลูกนะครับ ที่ราคาเต็มนะครับ ราคาเท่ากับ 3 ดอลลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝรั่ง 2 ลูกก็จะราคา 6 ดอลลาร์นะครับ ครับก็มาทวนอีกครั้งนะครับว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เราก็จะดูนะครับว่าราคานะครับ 70% นะครับของราคาเต็มนะครับเท่ากับ 12.60 นะครับ อันนี้เป็นราคาเต็มของฝรั่ง 6 ลูกนะครับ จากนั้นก็ เขียนเป็นสมการนะครับว่า 0.7x นะครับ เท่ากับ 12.60 นะครับ แล้วก็แก้สมการนี้นะครับ โดยการหารด้วย 0.7 ทั้งสองข้างนะครับ ก็ได้ว่า x เท่ากับ 18 ดอลลาร์ หรือว่า 3 ดอลลาร์ต่อฝรั่ง 1 ลูกนะครับ